ต่างคนต่างเล่า เพราะการแพทย์แผนไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ กลับัมาพบกันอีกแล้วใน
บ
อี พี ที่สี่แต่ชุดเดิม
ครับผมชุดเดิม
ไม่เป็นไร โอเคค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการ
ต่างคนต่างเล่านะครับ
ต่างคนต่างเล่าอีกแล้วนะคะ
อีกหนึ่ง
อี พี ที่แล้วเราพูดถึงธาตุเจ้าเรือนไปแล้วเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
เราก็เลยอยากจะมาพูดถึงอาการบ้าง
ใช
อาการที่มักจะเกิดในช่วงฤดูร้อน
่ เอาช่วงนี้ก็ฤดูร้อนอยู่
ใช่ เพราะว่าเราเพิ่งผ่านสงกรานต์มาไม่นาน
ใช่ไหมครับ เออ
เนาะ
ร้อนจัดแต่ไม่รู้ว่าเทปนี้ออกเมื่อไหร่นะ
แต่เออไม่รู้เทปนี้ออกเมื่อไหร่แต่หลังสงกรานต์แน่นอนเพราะว่าเราอัดหลังสงกรานต์
<laughs> ออกเมื่อไหร่ เออ ใช่นะครับเพราะว่าตอนขณะที่เราอัดกันเนี้ยมันร้อนมาก
โอเคค่ะ ใช่มันร้อนมากขนาดเราอยู่ในห้องแอร์เราก็ยังบอกว่า
เหงื่อออกเหงื่อตกเลย
หน้าเลื่อมหน้า
ใช่ไม่ไหวไม่ไหว
เออ อ่ะ
นะครับ
อยากให้อาจารย์มะนาวเล่าให้ฟังหน่อยว่าโรคอะไรที่มันมากับในช่วงฤดูร้อนมากหรืออาการอะไรเนาะที่มันมาในช่วงฤดูร้อนบ้าง
ครับ อ่า โอเคก็ต้องบอกก่อนครับว่าในองค์ความรู้การแพทย์แผนไทยเนี่ย
อืม
เรามีความเชื่อพื้นฐานอยู่แล้วนะครับว่า ร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับธรรมชาติกับบรรยากาศข้างนอกดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันมีความร้อนในบรรยากาศมากเช่นในฤดูร้อนเนี่ย
อืม อืม
ก็หมายความว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยก็จะได้รับความร้อนจากบรรยากาศข้างนอกเนี่ย
อืม
เข้ามาสู่ภายในเยอะ
เออ
นะครับซึ่งความร้อนไอ้ตัวเนี้ยโบราณเรียกว่าเป็นธาตุไฟ
อ๋อ
นะครับ
เดี๋ยวขอเบรกนิดนึงงั้นแสดงว่า
ครับ
อ่าสภาพของมนุษย์ในแต่ละประเทศเนี่ย
อ่า ครับ
ก็มีความแตกต่างกัน
แตกต่างกันแตกต่างกันขึ้นอยู่กับภูมิอากาศ
เออ ภูมิประเทศของเขาด้วยเนาะ
ใช่อาหารการกิน
เออ
วิถีชีวิตเนี่ยเกี่ยวข้อง
ใช่แต่ว่าที่เราจะมาพูดเนี่ยเราจะอ้างอิงถึงประเทศไทยเนาะประเทศไทยเป็นหลัก
ประเทศเป็นหลักครับสยามประเทศนี่เป็นหลักเลย
เออเพราะว่าเราพูดเรื่องแพทย์แผนไทยด้วยโอเคค่ะ
นะครับ ใช่นะครับเป็นหลักดังนั้นถ้าเกิดในฤดูนี้เช่นในอากาศช่วงนี้มันมีความร้อนในบรรยากาศมากในอากาศมาก
อืม อ่า
ดังนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยหรือธาตุทั้งสี่ที่อยู่ในกายมนุษย์เนี่ยก็จะได้รับความร้อนนะครับหรือได้รับธาตุไฟเออ
ได้รับผลกระทบได้รับผลกระทบมา
นะครับมาจากอากาศนั่นเอง
โอเค
ดังนั้นเนี่ยพอเราได้รับไฟมาจากบรรยากาศมากๆเขาเนี่ยทำให้ไฟในร่างกายเราเกิดภาวะที่เรียกว่ามันมากเกิน
อืม
คำศัพท์ที่เรียกว่ากำเริบ
กำเริบ เออกำเริบ
ครับเป็นภาวะไฟที่มันกำเริบเกิดขึ้นนะครับซึ่งภาวะไฟกำเริบเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมี หลายๆอาการแสดงที่แตกต่างกันนะครับ
อ่า เช่นอาการอะไรบ้าง
เช่นหนึ่งหลักๆที่จะพบบ่อยๆครับเช่นหนึ่งมีอาการตัวร้อน
ไฟกำเริบ ตัวร้อนรู้สึกร้อนหน้าร้อนตา
ใช่ ร้อนหน้าร้อนตามีอาการแบบว่าหน้าแดงนะครับตาแดง
เออ ตาแดงด้วยไหมเออ
บางคนจะมีการที่เรียกว่ามีอาการลมออกหูลมร้อนออกตาพวกนี้เป็นภาวะที่แบบไฟมันแบบมันกำเริบเกิดขึ้น
เออ กำเริบ อาการปวดกระบอกตานี้ด้วยไหม
นะครับ ก็เกี่ยวครับมันเป็นมูลเหตุจากภาวะธาตุไฟกำเริบได้เหมือนกัน
ก็เกี่ยวด้วยนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีภาวะอื่นๆมาก่อนใช่ไหมเช่นมีอาการร้อนตาร้อนหัวมีไข้มาก่อน
ใช่ เป็นไข้ตัวร้อนๆลุมๆอย่างเงี้ยอันนี้ภาวะไฟกำเริบที่เกิดเราลองสังเกตก็ได้ครับถ้าเวลาเราไปตากแดดอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
นานๆเข้าความร้อนมันจะเกิดขึ้นจะมีการร้อนหน้าร้อนตาเกิดขึ้นตัวร้อนเนี่ยตามมา
อืม หรือเราอาจจะรู้สึกเผาๆที่ศีรษะที่หน้าเนาะหรือว่ารู้สึกมีไอเผาๆที่ตาของเรายิ่งคนใส่แว่นก็จะรู้สึกได้
ศีรษะ ใช่ อ่า แล้วจริงชัดเจนจริงชัดเจนเลย
เหมือนเวลาเราใส่แมสแล้วเราได้ลมร้อนๆที่อยู่ในแมสใช่ไหมเอออันนี้ก็คือความร้อนที่เกิดจากไฟเหมือนกัน
ลมหายใจเราเนี่ยแน่ ใช่ มันกำเริบเกิดขึ้นนะครับหนึ่งก็คืออาการบ่อยๆคือหนึ่งตัวร้อน
เออ อืม
สองคือเช่นพวกเกี่ยวกับอาการหนึ่งคือพวกอาการที่เป็นแบบพวกอาการที่เขาเรียกว่าเป็นผื่นลมพิษเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ว่าอาการผื่นเนี่ยมันจะเป็นอาการที่มันต่อจากภาวะไฟกำเริบมาแล้วถูกไหม
ได้ ใช่ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเวลาร้อนจัดๆเนี่ยมันเกิดผื่นขึ้นมาได้เหงื่อออกผื่นขึ้น
เออ เหงื่อออกแล้วผื่นก็ขึ้นตามเนื้อตามตัว
นะครับ เพราะแพทย์ไทยกับแพทย์ไทยมองว่าไอ้ผื่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลายลักษณะ
อืม
บางอย่างอาจจะเป็นผื่นจากธาตุลมจากธาตุน้ำก็ได้ถ้าเกิดเป็นผื่นจากธาตุไฟมันจะมีภาวะมันจะร้อน
อืม มันจะร้อนแดงชมพูอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ขึ้นมา ใช่ร้อนแล้วก็แดงเป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาพวกนี้ครับเป็นพวกแค่ผื่นลมพิษนั่นเองนั่นแหละ
เออ อืม
นะครับคือภาวะที่แบบว่า
เหมือนถ้าเราจับโดนผื่นมันก็จะได้รู้สึกร้อนเนาะเหมือนเวลาหมอตรวจแผนแผนไทยหมอแพทย์แผนไทยตรวจร่างกายก็จะอังตามความร้อนเออ
ร้อน ใช่ ครับ มีอังกำเดา อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะศัพท์กำเดาคืออะไร
เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้พูดคร่าวๆไปก่อน
นะครับก็คือก็จะพบว่ามีความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นตามผื่นต่างๆนะครับบางคนจะมีอาการเช่นเป็นร้อนใน
เนาะ เออ เออ ปากแห้งคอแห้งนับไหม
อ่าก็นับนะนับนับ
นับนะนะเออ
ช่วงนี้กินน้ำเท่าไหร่ก็ก็ก็กระหายกระหายอยู่
ก็ยังรู้สึกกระหาย เพราะว่าความร้อนข้างนอกมันเยอะเนาะมันก็มา
นะครับ เผาน้ำในร่างกายเรา
เผาน้ำในร่างกายเรามาทำให้เราเหงื่อออกอันนี้คือเป็นหนึ่งในวิธีที่มันเผาน้ำในร่างกายของเราด้วยเออ
ใช่ ระบายความร้อนออกไปด้วยส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งภาวะถ้าเกิดเวลามีไฟมากๆเขาเนี่ยมันเผาธาตุน้ำอยู่แล้วที่พูดถึง
เออ
พอน้ำมันน้อยปุ๊บก็จะเกิดอาการเช่นนะครับปากแห้งคอแห้งก็ต้องกินน้ำบ่อยๆนะครับบางคนเป็นมากๆเข้าจะมีภาวะที่เรียกว่าเป็นภาวะร้อนใน
อืม
เช่นเป็นพวกแผลในปงในปากในลิ้นพวกนี้แหละครับเป็นภาวะที่บ่งบอกว่ามีไฟในร่างกายมันกำเริบ
อืม
หรือมีมากเกินเป็นแบบเรื้อรังด้วยนะครับซึ่งภาวะพวกนี้แหละเป็นภาวะที่บ่งบอกว่าตอนนี้ในร่างกายเราเนี่ยมันมันร้อนเกินแล้ว
อืม
นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ตากแดดก็ตามทีนะก็จะมีอาการพวกนี้เหมือนกัน
อ๋อ ซึ่งจริงๆอาการพวกเนี้ยมันก็สอดคล้องกับโรคที่เขากำลังเจอกันอยู่ช่วงนี้ก็คือ heat stroke ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออมันมันเป็นยังไง
heat stroke นะครับก็บอกว่า heat stroke เนี่ยแพทย์แผนไทยมันก็มีเหมือนกันนะ
อืม
แต่โบราณเนี่ยไม่เรียกว่า heat stroke เท่านั้นเองโบราณเนี่ยเรียกว่าเป็นลมแดด
ลมแดดเออ
เออลมแดดซึ่งมันต้องมี ซึ่งพวกนี้ถ้าเกิดพอแปลโดยความหมายครับพวกภาวะเป็นลมที่เรียกว่าเป็นลมอะไรพวกนี้
จากแดด เออ
เป็นภาวะที่เขาเป็นภาวะเป็นลมเนี่ยหมายถึงว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นรวดเร็ว อ่า
อ๋อลมลมลมลอลิงที่มันมาเร็วๆพัดมาพัดไป
เออเร็วๆเนี่ย พันไม้ปุ๊บเนี่ยโบราณจะเรียกว่าโรคใดก็ตามที่แบบว่าเกิดขึ้นเร็วๆเฉียบพลันเนี่ยเป็นโรคทางลม
เออ โรคลม อืม
นะครับ
อ๋อ
พอบวกกับคำว่าลมแดดก็หมายความว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นเร็วที่มีผลมาจากแดด
ลมแดด แดดหรือความร้อนนั่นเอง
เออนั่นเองดังนั้นก็ คือเป็นภาวะที่เกิดภาวะที่หนึ่งหมดสตินะครับที่จาก
อืม
โดนแดด
อืม
นะครับนั่นเองซึ่งไอ้ภาวะนี้โบราณก็มองว่าเป็นภาวะที่อันตรายเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่าทำให้เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าหมดสติหรือเขาเรียกว่าไม่รู้สึกตัวได้เป็นอาการตาย
พอหมดสติไม่รู้สึกตัวก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลย
เสียชีวิต ใช่เสียชีวิตดังนั้นคนโบราณจึงต้องพกยาลมยาหอมไว้ตลอดเวลาไง
อ๋อทำไมอ่ะทำไมยาหอมมันถึงช่วยพวกนี้ได้อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่ายาหอมเนี่ยนะครับมันเป็นพวกกลุ่มยาที่มีรสที่เรียกว่าหอมเย็น นะครับหอมเย็นซึ่งรสหอมเย็นพวกนี้นะครับมันจะไปช่วยลด
อ่า
ศัพท์แพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าเป็นไฟใจอ่า
อ๋อหมายถึงว่าถ้าความร้อนเนี่ยมากระทบกับร่างกายของมนุ่ษย์ของคนเรามากๆเนี่ย
เป็นไฟใจ ใช ครับ
มันก็จะทำให้ความร้อนในร่างกายกำเริบในทุกๆส่วน
มันกำเริบเกิดขึ้นใช่
รวมไปถึงหัวใจด้วย
หัวใจด้วยไฟทางใจนะครับ
เออซึ่งพอโรคหัวใจกำเริบหัวใจ
ทำงานปกติใช่
ไฟในหัวใจกำเริบผิดปกติเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
มีภาวะเช่นหมดสติ
หมดสติเสียชีวิต
มีเวียนศีรษะอะไรพวกนี้ได้นะครับ
อืมได้เลยเพราะฉะนั้นยาหอมเนี่ยมันก็เลยช่วยได้
ซึ่ง จำเป็นจำเป็นแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องถ้าเกิดสำหรับยาหอมเนี่ยมันก็มีหลายแบบมีทั้งยาหอมร้อนหอมเย็นแล้วก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยาหอมที่จะใช้ในการรักษาหรือป้องกันภาวะลมแดดเนี่ยเกิดขึ้นต้องเป็นยาหอมที่มีรสหอมเย็นเท่านั้นด้วยนะหอมร้อนนี่มันไม่ได้นะครับ
อืม อ่า อ๋อ ไม่ได้ที่ที่เรากินยาหอมที่จะช่วยให้เลอช่วยให้
อันนี้ไม่ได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 ้
ผายลมอันนี้ไม่ได้เพราะมันมันติดรสสุขุมร้อนถูกไหมมันไม่ได้อ่า
ตัวคุมร้อนอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นพวกเกี่ยวกับหอมเย็นซึ่งเช่นยาหอมอะไรบ้างเช่นยาหอมเทพจิต
อ่า เทพจิต
เอออันนี้หาง่ายๆอันนี้หาง่ายเพราะว่าหาง่ายสุดที่เราก็อาจจะได้เหมือนกันในระดับหนึ่งแต่ผมว่าเทพจิตเนี่ย
ทิโบสถ ได้ไหมเออ เย็นสุด
เย็นสุดอันนี้
อืม
work ที่จะแบบว่าพกติดตัวไว้ถ้ามีปัญหารู้สึกว่าจะเป็นลมที่แบบจากแดดเงี้ย
รู้สึกว่าวิววิวเวียนหัว
เออจากความร้อนเนี่ย
เออไปตากแดดมาวิววิวเวียนหัวก็คือให้กินยาหอมแล้วก็จิบน้ำเนาะเออ
เออนะครับให้ ให้กินเทพจิต ใช่ ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงนำไปสู่ที่บอกว่าการรักษาหรือการป้องป้องกันตัวเองในช่วงระยะเวลานี้นะครับก็ต้องหนึ่งก็ต้องหลีกเลี่ยง
เออ
ความร้อนนะครับจากอากาศ
อ่างั้นเรามีคำถามมีคำถามถ้าสมมุติว่าเราอ่ะไปออกแดดใช่ไหมหรือว่าไปเจออากาศร้อนจัดๆอ่ะแล้วเราแบบกระหายมากแล้วกินน้ำเย็นจัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
มันดีไหม
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิด ในมุมมองการแพทย์แผนไทยนะครับพูดอย่างนี้ก่อน
เออ
มุมมองการแพทย์แผนไทยเนี่ยคือเรามีความเชื่อว่าการที่เราเนี่ยกินน้ำที่มี รสที่มันเย็นจัดเข้าไปอุณหภูมิเย็นจัดเข้าไปเนี่ยนะครับ
ไปต้านกับร่างกายที่ร้อนจัดเนี่ยมันจะเป็นไง
ใช่ที่มันร้อนจัดเนี่ยร้อนจัดเนี่ยมันเกิดเรียกว่าเป็นภาวะมันยังกับสถาน
สถานร้อนสถานหนาวหรือสะบัดร้อนสะบัดหนาวอย่างนี้เออ
เกิดขึ้นนะครับใช่ในภาวะที่มันสถานเกิดขึ้นนะครับซึ่งภาวะเนี้ยมันทำให้ธาตุในร่างกายเนี่ยมันเกิดการแปรปรวนนะครับเพราะว่าเวลาตัวเราร้อนจัดๆเนี่ยไฟมันกำเริบมาก
อืม
นะครับถ้าพอเรากินของที่มีรสเย็นจัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ความเย็นความร้อนเนี่ยมันเป็นคู่ตรงข้ามกันอยู่แล้วซึ่งเวลาเย็นจัดกับร้อนจัดเจอกันเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าสถาน
เออ
ก็จะเกิดภาวะเป็นคงเป็นไข้เนี่ยเกิดขึ้นตามมาได้หรือเกิดโรคต่างๆตามมา
เออ ซึ่งแสดงว่า มันไม่เหมาะสมซะทีเดียวเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะบรรเทาอาการล่ะค่ะถ้าสมมติว่าเราไปออกแดดจัดๆแล้วเรารู้สึกแบบโอ้ไม่ไหวแล้วหน้าร้อนตาร้อนเวียนหัวและเราควรทำยังไง
ไม่เหมาะสมซะทีเดียว ครับ อ่า ครับ ก็หนึ่งก็คือก็ให้มานั่งพักใน นะก็ในที่ร่มที่มีอากาศปลอดโปร่งได้ด
นะในที่ร่ม อากาศถ่ายเทแต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นห้องแอร์เย็นเฉียบก็ได้
ี เย็นจัดไม่ไม่ไม่อย่างนั้นเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเดี๋ยวมันจะเป็นไข้เดี๋ยวมันจะสถานคือมาในที่ร่มก่อนพัดอุณหภูมิมันลดลงลงนิดนึงจากนั้นค่อยเข้าไปห้องแอร์ได้ไม่ว่ากัน
เออ เออ โอเค เราสามารถแบบเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้อัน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 นี้ดีเลย
อันนี้ดีมากถูกไหม
นะครับเป็นผ้าชุบน้ำปกติอุณหภูมิก็ได้นะครับเช็ดตามข้อพับ
เออ เออ
ข้อพับก็คือที่คอข้อศอกอ่าอะไรเงี้ย
คอพับ รักแร้ แล้วก็คอเช็ดหน้าเช็ดตาได้
อันนี้เช็ดได้นะครับทำให้ความร้อนในร่างกายมันลดลง
เออ
นะครับจะให้ดีก็คือก็กินยาหอมที่พูดถึง
เออแล้วก็จิบน้ำ
นะครับ จิบน้ำบ่อยๆก็ช่วยได้
อืมเป็นน้ำอุณหภูมิปกติ
ใช่
เนาะ
ที่สำคัญนะอีกอย่างหนึ่งก็คือในหน้าร้อนพวกนี้ครับเราต้องระวังอาหารที่มีธาตุไฟมากด้วยคือเช่นพวกอาหารรสหวานจัดมันจัดเค็มจัดพวกนี้ครับพวกนี้จะต้องระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับเพราะอาหารกลุ่มนี้มันทำให้ธาตุไฟในร่างกายเนี่ยมันมันกำเริบ
อ๋อเช่น อืม หมายความว่าไม่ควรกินแบบเป็นประจำในช่วงหน้าร้อนแต่ถามว่ากินได้ไหมเป็นแบบช่วงๆเวลาใจวิวใจสั่นก็กินได้
ใช่ ต้องหลีกเลี่ยง ก็กินได้ กินได้นิดๆหน่อยว่ากัน
แต่ไม่ควรกินเป็นประจำเพราะว่ามันจะไปสะสมในร่างกายแล้วทำให้ความร้อนในร่างกายอะเพิ่มมากขึ้นเหมือนพอความร้อนข้างในมันก็มีความร้อนข้างนอกมากระทบมันยิ่งแบบกำเริบไปกันใหญ่
ใช่ มันกำเริบเรื้อรังได้ ก็มี กำเริบใหญ่เลยจนที่ว่าไฟกำเริบเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นตามมาในที่สุด
เออ แล้วอาหารควรจะกินประเภทไหนอะถ้าเป็นช่วงหน้านี้
ก็ต้องเพิ่มธาตุน้ำในร่างกายเช่นพวกรสหนึ่งรสขม
เช่น อ่ารสขม
ขมน้อยแล้วกันขมน้อยขมมากว่ากันไป
เออเดี๋ยวกินกับเป็นกับข้าวไม่ได้อาจจะเป็นฟักแฟงแตงโมได้ไหม
ก็คือไปพวกขมน้อยเช่นอะไรหนึ่งเช่น มะระยัดไส้หมูเพิ่งกินมาเลยกลางวันนี้
เอ อ ต้มฟักได้ไหม
ต้มฟักต้มแฟงเนี่ยกินได้นะครับแตงโมกินได้แตงโมแต่ก็ต้องอย่าเป็นแตงโมที่มันหวานจัด
แกงจืดฟักได้แตงโมกินได้ไหมแตงโม อย่ากินหวานมากอย่ากินเยอะ
เอออย่างเงี้ยครับ
แตงโมไม่หวานก็ไม่อร่อยถูกไหมแต่ว่ากินได้แต่อย่ากินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันหวานเกิน
อย่ากินเยอะ มันหวานเกินไปนะครับ
อาจจะแบบว่า ชิ้นสองชิ้นแช่เย็นๆอ่ะกินแล้วรู้สึกสบายตัว
ใช่ ใช่ แต่ผมแนะนำนะครับว่าการกินพวกอาหารพวกนี้มันช่วยได้จริงๆนะมันช่วยให้แบบว่ารู้สึกว่าเบาตัวเพิ่มมากขึ้น
เออ อย่างน้อยแบบคือ ภาวะไฟภายในร่างกายเนาะมันก็จะลดลงพอมันไปกระทบกับไฟข้างนอกที่มันเพิ่มเข้ามามันก็ไม่ไม่ไม่โอเวอร์โดสใช่ไหมไม่มากเกินไป
ใช่ ใช่คือมันจะไม่ คือมันจะไม่กำเริบนั่นเอง
เออมันจะไม่ถึงกับกำเริบนะคะ
นะครับดังนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันในการดูแลตัวเองในช่วงหน้าร้อนจัดขนาดนี้
เออ ที่ให้แบบว่า ถูกเหมือนกินอาหารเป็นยาเพื่อป้องกันตัวเองเนาะไม่ต้องไปบอกว่า
ใช่ ครับ
ไปกินยาหรือว่าไปแก้อาการหลังจากที่มีอาการแล้วเราดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มมีอาการเลย
ใช่ ได้ ใช่ครับซึ่งอันนี้เป็นความรู้ที่แบบจากแพทย์แผนไทยนะครับที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับธาตุอาหารการกินต่างๆนะครับ
เออ อ่ะโอเคค่ะ
ก็เหมือนที่บอกครับว่าถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยก็
คอมเมนต์
คอมเมนต์มาได้นะครับ
หรืออยากให้พูดอยากให้เอามาเอาเรื่องอะไรมาเล่าเพิ่มเติมอีกนะคะก็
ครับ
ก็คอมเมนต์มาได้เนาะมีข้อสงสัยมีอะไรที่ไม่เข้าใจ
ใช่ ครับ
ก็สอบถามมาได้เลย
ซึ่งถ้าถ้าไหนบอกว่าน่าสนใจหรือว่าตอบได้เนี่ยเราจะมาทำคลิปตอบกัน
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ก็คงต้องบอกคำว่าสวัสด
สวัสดีค่ะ
ีครั บ
ต่างคนต่างเล่า เพราะการแพทย์แผนไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด